เมื่อสักครู่ที่พาไปดูถนนพระรามสองนี่ค่อนข้างโล่งเลยนะครับทีนี้ไปดูอีกเส้นหนึ่งนะเส้นที่มุ่งหน้าไปสู่ภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งปกติแล้วเนี่ยมักจะมีการจราจรที่หนาแน่นประจำทุกเทศกาลนะครับทีมข่าว
ค่ะ
เอ็น บี ที ของเราก็เลยไปเกาะติดสถานการณ์การจราจรตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐวรรณ มังคตะรายงานสดมาจากถนนพหลโยธินขาออกครับเชิญครับ
สำหรับบรรยากาศการเดินทางบริเวณถนนพหลโยธินนะคะซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้ปริมาณรถเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะคะทำให้การจราจรบริเวณบางจุดเนี่ยอาจจะมีชะลอตัวจนถึงขั้นสลับกับหยุดบ้างแต่ว่าก็ยังคงเคลื่อนตัวได้เป็นอย่างดีค่ะโดยทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็เตรียมพร้อมแล้วที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะออกเดินทางกันด้วยการจัดตั้งกองอำนวยการตลอดเส้นทางเลยค่ะซึ่งจุดที่เรายืนอยู่ณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือจุดอำนวยการของตำรวจทางหลวงอยุธยานั่นเองค่ะโดยสภาพการจราจรก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะตอนนี้ปริมาณรถเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังคงสัญจรได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นที่ผ่านมาบริเวณถนนสายเอเชียมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือทีมข่าวสังเกตพบว่ามีปริมาณรถสะสมค่อนข้างมากเริ่มมีการชะลอตัวสลับกับหยุดนิ่งบ้างแต่ว่าก็ยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้ดีเช่นเดียวกันโดยตลอดเส้นทางก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยจัดการพื้นผิวการจราจรตลอดทั้งเส้นทางส่วนบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเป็นกองอำนวยการด้านการจราจรของสถานีตำรวจทางหลวงอยุธยาซึ่งก็ได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ให้บริการประชาชนในทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการระบายการจราจรที่ติดขัดสะสมโดยหากพบว่ามีการจราจรติดขัดเกินกว่า สี่ถึงห้า กิโลเมตรก็จะมีการพิจารณาเปิดช่องทางพิเศษเพื่อเป็นการระบายรถติดสะสมในส่วนของกรณีที่เกิดอุบัติเหตุเองก็จะมีการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วไประงับเหตุและเปิดช่องทางการจราจรให้เร็วที่สุดค่ะ
ปริมาณรถช่วงเช้าตั้งแต่หกนาฬิกาช่วงนี้ประชาชนเดินออกไปช่วงนี้แล้วครับ ปริมาณรถเยอะตั้งแต่ช่วงประมาณหกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า ก็จะเยอะมาอยู่หนึ่งช่วงแล้วจะมีการเกิดอุบัติเหตุในกรณีเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เรามีตำรวจทางหลวงอยู่ตามจุดบริการประชาชนอยู่แล้วและมีหน่วย รถจักรยานยนต์เคลื่อนที่เร็วในกรณีที่ รถเก๋งตำรวจทางหลวงเนี่ยเข้าไม่ได้เรามีรถ มอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เนี่ยเข้าถึงที่แล้วพยายามจะแยกรถให้เร็ว เพื่อจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน แล้วก็เร่งระบายรถไม่ให้สะสมปริมาณรถเนี่ยคิดว่าช่วงเย็นเนี้ยประชาชนเลิกงานก็คิดว่าประมาณช่วงประมาณสองทุ่มเนี่ย น่าจะปปปริมาณรถของประชาชนที่เดินทางออกเนี่ยน่าจะเยอะ ถ้าเยอะแล้วเนี่ยในกรณีเปิดช่องทางพิเศษของตำรวจทางหลวงอยุธยาเนี่ยก็จะดูปริมาณรถ ทางภาคมาจากตะวันตกตะวันออกว่ามีสะสมถ้ามีท้ายแถวยาวฝั่งละ สี่ห้า โลเนี่ยเราจะเปิดระยะสั้นตั้งแต่กมห้าสิบสี่มาเข้าห้าสิบแปดถ้ามีเยอะมาก สะสมมากจนเราเราก็จะเปิดมาเข้าที่เจ็ดสิบสี่เพื่อเร่งระบายรถให้มากที่สุดเพื่อให้ประชาชนเดินทางได้รวดเร็วครับ
นอกจากนี้ในจุดอำนวยการดังกล่าวนะคะก็ยังได้มีการจัดเจ้าหน้าที่แม่บ้านจิตอาสามาให้บริการประชาชนในเรื่องของอาหารน้ำดื่มโดยจะมีแม่ครัวมาทำอาหารให้กับประชาชนที่จอดแวะพักตรงจุดนี้ได้รับประทานกันฟรีและจะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยซึ่งก็จะเปิดจุดบริการตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่สองมกราคมเลยค่ะ
ในทุกๆปีไม่ว่าเทศกาลปีใหม่หรือสงกรานต์เนี่ย หน่วยบริการตำรวจทางหลวงอยุธยาเนี่ยเรามีการบริการอาหารเครื่องดื่มผ้าเย็นแล้วก็ประชาชนที่จะเดินทางมาแวะที่หน่วยบริการวังน้อยเนี่ย เราก็จะมีบริการ จอดรถพักรถหรือยังไม่ได้ทานข้าวเนี่ยเราจะมีบริการมาทานข้าวฟรี ที่หน่วยบริการทางหลวงอยุธยา เราบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมเราก็เริ่มตั้งแต่ หกโมงเช้า จน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับประชาชนหิวเนี่ยถึงจะหมดแล้วเราก็บริการทำเพิ่มให้ได้ครับผมแล้วก็เราจะบริการ ตั้งแต่วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึงวันที่สองนะครับ เดินทางตรงที่ประชาชนเดินทางทั้งไปและกลับเนี่ยสามารถมาแวะและมีที่ห้องพัก ที่นอน พร้อมเหนื่อยก็พัก นะครับที่นี่ครับ จิตอาสาเนี่ยหนึ่งก็จะเป็นแม่บ้านที่อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วตรงนี้มี ประชาชนน่ะที่เดินมาแล้วก็แม่บ้านเนี่ยก็ทุกๆปีรู้ว่าที่เนี่ย มีการบริการประชาชนด้วยจิตอาสาก็จะมาช่วยทานกับข้าว มีเครื่องดื่มแล้วก็ทานกับข้าวร่วมกับประชาชนที่มาใช้ทางบนถนนครับ
สำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่จะออกเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดกับครอบครัวเพื่อเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ทีมข่าวเองนะคะก็อยากจะแนะนำให้เผื่อเวลาในการออกเดินทางแล้วก็อย่าลืมเตรียมแผนการวางออกเอ่อวางแผนในการเดินทางให้ดีนะคะเพราะอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกเลยว่าวันนี้คาดว่าในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มปริมาณรถน่าจะหนาแน่นเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของใครหลายๆคนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่าลืมวางแผนการเดินทางให้ดีและที่สำคัญนะคะอย่าลืมตรวจสอบทั้งสภาพคนแล้วก็สภาพรถก่อนออกเดินทางง่วงไม่ขับดื่มไม่ขับถ้าหากเหนื่อยล้าก็แวะพักได้ที่กองอำนวยการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณณัฐวรรณ มังคตะนะครับ รายงานมาจากที่ถนนพหลโยธินขาออกตรงนี้ก็จะหนาแน่นกว่าพระรามสองอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าอย่างที่น้องฝากไว้ครับ ถ้าหากว่าหิวแวะทานข้าวนะครับ
ค่ะ ใช่
ที่ตำรวจทางหลวงวังน้อย
เมื่อสักครู่เหมือนได้ยินเสียงไข่ดาวอะใช่ไหม
อยุธยา ถูกต้องเสียงน้ำมันน่ะทำให้เราหิวไปด้วยเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราหิวเนี่ยตามันพร่านะ
ค่ะ
สมรรถนะในการขับรถอาจจะลดลง ง่วงแวะพักเขามีห้องพักไว้ให้ฟรีมีผ้าเย็นด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าประมาทคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรไหว คือพลาดไปแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับ
ใช่นะคะ